สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวมา ใส่แผ่นสแตนเลสลายซากุระกันนะครับ ที่ครอบขาอ่อนนะครับ ที่ครอบน่องนะครับ วันนี้ลูกค้าเดิมแวะมานะ อ่า ผมก็ติดกาวแล้วก็เช็ดตรงครอบขาอ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ติดกาวเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะ ตอนนี้ติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลอกกาวไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทา primer กันนะ อ่า ทา primer นะครับ ก็เดี๋ยวทา primer เสร็จแล้วเราก็จะติดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลอกเป็นอย่างนี้ไว้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราติดนะครับ เราก็จะทาบลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะให้ตรงนี้ยึดติดไว้บางส่วนนะครับ พอเราทาบตรงเสร็จแล้วนะครับ เราค่อยลอกกาวออกนะครับ เนี่ย เนี่ยฮะ แต่ว่าถ้าตัวไหนที่มันลอกยากหรือมันอยู่ตรงนี้มันไม่สามารถที่จะออกมาให้เราดึงได้นะครับ เราก็ลอกออกไปเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็ลอกออกไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ น้ำยาผสานกาวนะครับ ไปทาตรงที่ขอบประตูกันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เวลาติดกาวไปให้กาวมันอยู่แน่นอีกนิดนึงนะครับ ให้กาวมันยึดกับ ตัวรถได้อย่างแน่นเลยนะครับ เนี่ยครับ จุ่มลงไปนะครับ แล้วก็ ทาได้เลยนะครับ ต้องรอให้มัน ทาสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันหมาดๆนะครับ แล้วก็เอา ไอ้นี่ครอบน่องของเราอะแปะได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันยังเปียกๆอยู่นะครับ คือ สาม เอ็ม มันจะลื่นไปเลยนะครับ กาวใน สาม เอ็ม มันจะหายไปเลยนะครับ ทาไปเลยนะครับ
ข้างบนมันซากุระก็มี เดี๋ยวไปด้านเดียว
โอเคนะครับ แปะไปได้แล้วนะเมื่อกี้
ตอนงูอะ ตอนซากุระอยู่ญี่ปุ่นด้วย
ไม่หลุดแน่นอน
ครับไม่ตรงนี้หน่อยเดียวเอง
ถ้าหลุด อ๋อ ถ้าหลุดเดี๋ยวเจ๊เคมให้เลย
เนี่ย เนี่ย นี่ถ้าว่าเรากดกดไว้สักแป๊บมันกะว่าให้มันเซ็ตตัวแป๊บนึง
อืม ได้พี่อะ เอาผ้าดันไว้กันนะ ตรงนี้ไม่มีอ่า
ให้มันติดแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็อยู่แล้ว ก่อนก่อนไปแกไอ้ฝาครอบกระจกติดไอ้สามเอ็มเกือบกระจกเกือบแตก
อ๋อไม่ใส่ไม่ใส่น็อตแล้วเหรอ
ไม่ไอ้มันยุคแรกๆไงผมติดมาสี่ห้าปีได้ไอ้ข้างนู้น
อ๋อ อ๋อฮะ สิบสองล้อ รถพี่ยาวกี่เมตรเนี่ย
เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรห้าสิบวัดนอกนะ
อ๋อ
วัดนอกเจ็ดเมตรห้าสิบ
อ
คือผมืตั้งไว้เป็นโทษนะ
ม ได้ได้ครับพี่ได้ครับ ก็ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ กระบะวัดนอกคันนี้นะ ลูกค้าประจำที่ทางพาร์ทนะครับ มาประจำนะ ช่วงหลังๆมาก็เริ่มเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะใส่แล้วเหมือนกันนะครับ เอฟ แอล แปด เจ เนี่ยฮะ กาวมันยึดไว้หมดเลยนะครับ เนี่ยทั้งขอบนอกที่เราติดเมื่อกี้นะครับ อ่าแล้วก็ตรงกลางนะครับ ดูปิดไว้หมดเลยนะ อ่า ก็วันนี้ก็อีกหนึ่งงานสั้นๆนะครับ ก็ ทางพาร์ทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้นะ ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทักพาร์ทอะไหล่แต่งมากนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
เอ๊ะผม